สวัสดีทุกคนวันนี้คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา บุกชุมชนสำพะเนียงตำบลสำพะเนียงอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันไปรับชมกันเลยจ้ะเข้ามาถึงใต้ถุนบ้านเราก็จะพบกับลำไม้ไผ่ยาวๆแบบนี้ ทุกคนลองเดาดูซิว่าเรามาทำอะไรกัน นี่เลยทุกคนนี่คือพี่กิตของเรากำลังเลื่อยลำไม้ไผ่แล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยให้ความสนใจกันอย่างมากถ่ายทำกันประหนึ่งว่าพี่กิตเป็นดาราไปเลย และนี่ลุงขนมเป็นมือจักตอกไม้ไผ่ที่นี่แต่ลุงขนมแอบกระซิบว่า ทำจักตอกแบบมือมันเอาไปแล้ว ขอใช้ปากจักตอกเลยแล้วกันเธอ จะบอกว่านี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนสำพะเนียงเลยนะ ซึ่งยากสำหรับการลอกเลียนแบบมีลุงขนมนี่แหละเลิศสุด หลังจากที่เราได้ตอกไม้ไผ่มาแล้ว เราก็ต้องอาศัยสีย้อมกกนี้เลย ทางชุมชนบอกว่าต้องยี่ห้อนี้เท่านั้น เพราะติดทนนานกับตอกไม้ไผ่สุดๆหลังจากนั้นเราก็จะมีการแบ่งกลุ่มสำหรับกลุ่มนี้คือกลุ่มของป้าทิม จะบอกว่าป้าทิมถ่ายทอดได้เก่งมาก แต่เราจำไม่ได้ก็ต้องอาศัยการจดเพราะเราเป็นมือใหม่อะทุกคนเข้าใจแล้วเนาะกลุ่มที่สองพบกับป้าบุญส่ง คุณป้าบุญส่งบอกว่าลายนี้ง่ายมาก แต่พอพวกเราทำกันจริงๆ โอ้โห ไม่ง่ายเลยจ้า ถัดมาพบกับพี่นก พี่นกจะเป็นคนที่แบบว่าโอ้โห ค่อยๆอธิบาย คือทำให้เรารู้สึกว่าค่อยเป็นค่อยไปเหมาะมากสำหรับมือใหม่ แล้วก็ค่อยๆสานแต่เอาจริงๆนะ บอกเราเท่าไหร่เราก็จำไม่ได้ก็ต้องอาศัยการจด เพราะว่าหลังจากที่กลับไปเราอาจจะลืมได้ทุกคน กลุ่มถัดมาเป็นกลุ่มของน้องน้ำจะบอกว่ากลุ่มของน้องน้ำเนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบว่าเราค่อยเป็นค่อยไปเวอร์มาก เพราะว่าเราเน้นคุณภาพค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆค่อยๆใส่ค่อยๆสานกันไปเถอะระหว่างทำกันไปพวกเราก็มีการจดบันทึกวิธีขั้นตอนสำหรับลายการสานพัดในแต่ละลาย ซึ่งจะบอกว่าในแต่ละลายเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นยกหนึ่งคมสองยกสองคมหนึ่งยกสามคมสามอะไรโอ้ยเยอะแยะไปหมดเธอสำหรับกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการสืบสานภูมิปัญญาการสานพัดที่เรามากันเนี่ยก็เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาการสานพัดส่งเสริมพัฒนาตลอดจนบูรณาการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมกับรายวิชาใดรายวิชาหนึ่งที่เปิดสอนของแต่ละหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนพลวัตทางภูมิปัญญา ระหว่างคณะวิทยาการจัดการกับชุมชนสำพะเนียง และนี่ก็เป็นพัดสวยๆจากศูนย์การเรียนรู้พัดสานบ้านสำพะเนียงตำบลสำพะเนียงอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูทุกคนไป
อ่าก็การที่เราจะเลือกไม้ก็คือเราไม่เอาไม้แก่เกินไป ไม่เอาไม้อ่อนเกินไป ถ้าไม้อ่อนเกินไป ถ้าเราเอามาทำอ่ะเวลาเราจักแล้ว พอเราไปตากมันจะห่อตัว มันจะห่อตัวทำให้สานไม่ได้ มันจะไม่สวย แล้วถ้าไม้แก่เกินไปก็คือสีมันก็จะแบบมันจะค้ำๆมันก็จะไม่ไม่ไม่ดี เรามาเราก็จะ เราจะเลือกไม้กลางๆ ไม้กลางๆก็คือเออก็คือใช้สายตาที่ว่าเขาจะดูคนที่สานพัดเขาจะดูกันเป็นว่าจะใช้ไม้ระดับไหนอ่าแล้วเราก็ไปตัดมาพอไปตัดมาปุ๊บเราก็จะต้องมาเลื่อยอ่าเลื่อยเลยจ้า เราก็มาเลื่อย เลื่อยเป็นข้อๆนะระดับระดับวัดจาก เนี่ยตรงนู้นอ่ะ
หลังจากที่เราเลื่อยไม้เป็นปล้องๆแล้ว เราก็นำไม้ที่เราเลื่อยไว้มาจักตอก เพื่อเป็นการเตรียมสานพัดในขั้นตอนต่อไป
<laughs> อันนี้อันนี้เราขึ้นเป็นแบบ
ฐานก่อน
เป็นแบบฐานใช่ไหม
ค่ะ
ฐานปุ๊บอย่างนี้อ๋อเราขึ้นสามใช่ไหมเราก็จะไอ้นี่นี่นี่เราเราจับเราจับยังไงดี เราจับยังไงดีเราก็จะเว้นเว้นตรงนี้มา อ่าสามยกสามเราก็จะจะเว้นอันนี้มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สอนแบบนี้ เออเอาเอาเอานี่นี่ เราก็จะยกแบบนี้นี่เราจะเว้นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ลูกอย่างนี้อ่ะอ่ะอ่ะเรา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 ต้องเราต้องยกนี้มาอันหนึ่งปุ๊บลองดิลองก่อนลองก่อน
เอาสีแดงเหรอ
เดี๋ยวก็ เอาสีเขียวลูกสีเขียว ปุ๊บเว้นงี้แล้วก็งี้ลองดิ
สาม
อันนี้คืออันนี้เราต้องต้องเฉียงมางี้เราต้องเว้นหนึ่งอันแล้วเพื่อให้เฉียงมางี้เฉียงไปงี้ อ่าได้ไหมลองดูดิลองดูที่เว้นไหม
ยกสาม
อ่าลองดูที่ยกสามยกสามคมสามเขาเรียกยกสามคมสามคือเว้นสามอ่ะอ่าลองดู อ่า โอเคงั้นนะ อ่า มันไม่มีเว้นสองนะลูก อันนี้มันไม่มีเว้นสองสามสามนะ เออแต่มันจะเป็น
เนี่ยมันเส้นที่สองอ่ะ
เออเออเส้นที่สองเออไม่อันนี้อันนี้เราไม่ต้องจับมันอันนี้เราไม่ต้องจับมันเพราะว่าข้างๆเนี่ยบางทีมันต้องเหลือ
หรือสอง
ถูกไหมบางทีมันจะต้องเหลือมันต้องเหลือ
ไม่ไม่หนูจะดูนับเส้นแล้วว่ามันทับกันหรือ
เราเราจะต้องเน้นตรงนี้นี่เราต้องเน้นตรงนี้เราต้องเน้นแถวแถวนี้เราจะจับกลางนี้ใช่ไหมจับกลางนี้ปุ๊บ จับกลางนี้ปุ๊บ ยกนี้อ่ะอ่ะแล้วหนูก็ยกนี้นี่ ยกสามอันนี้ยกสามอันนี้อ่ะยกสามอันนี้อ่าอ่าแล้วหนูก็เว้นสามยกสามเว้นสามยกสามไป อ่าเว้นสามยกสามไป โอเค ถ้าเกิดเราแน่นแล้วเราเราถอดอันนี้ทิ้งเราต้องถอดอันนี้ทิ้งไง เออเราต้องถอดอันนี้ทิ้งใช่ แล้วนี่ยก ยกอย่างนี้ แล้วก็ไปงี้ นี่ยกสามคมสามอ่ะยกสามคมสามอ่ะ นะยกอย่างนี้เลยแล้วก็ อ่ะแล้วอันนี้เราเว้นสามแล้วก็ยกสาม ไป เว้นสามยกสาม โอเค ให้ได้สาม อ่าข้างๆมันเหลือเศษเท่าไหร่ช่างมันแล้วเราก็มาข้างนี้มั่ง เรามาข้างนี้มั่ง อ่าอันนั้นเรายกแล้วเราก็เว้น อ่าให้ได้สาม นั่นแหละแล้วก็เว้นยก อ่าอันข้างๆเหลือเท่าไหร่ปล่อยมันเศษอ่ะ อ่าแล้ว แล้วเราก็สานอ่าใส่ไป อันนี้อันนี้เป็นเป็นดอกเก้าแล้วเราเราครบแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้คือดอกสุดท้ายของเราแล้วแล้วตอนนี้เราก็ลุย คือเราจะจบแล้ว อ่าอันนี้อันนี้คือเราก็จะเป็นเสร็จของเราแล้วเราก็จะมาลองทาบแบบอ่ะถ้าขาดเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็เสริมแล้วเราก็คือจะได้ลายนี้ ลายเหมือนกันเห็นไหม ลายเหมือนกันแต่ขอบเราก็คือจะต่อไปอีกนิดนึงนิดนึงก็คือเสร็จเป็นอันเสร็จว่าหนึ่งอันของเรา นะคะ เสร็จแล้ว สานลายดอกเก้าคือตัวแบบจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เราจะอันใหญ่หน่อยอันใหญ่หน่อยดอกเก้าอันนี้เราก็จะการก่อทำก่อก่อนคือทำทำฐานมันก่อนทำฐานมันก่อนเพื่อจะให้ได้เป็นรูป เป็นรูปแบบนี้ นะคะอ่ะอ่ะถ้าเราเราเราลองทาบดูแล้วเราพอประมาณแล้วเราก็จะมาเริ่ม ทำอ่าเริ่มทำดอก เริ่มเริ่มเริ่มขึ้นดอกนะคะอ่าจากฐานเราเราพอแล้วเราก็เริ่มขึ้นดอกขึ้นดอกเราก็จะมายกสาม เขาเรียกว่าถ้าภาษาพัดก็คือยกสามข่มสามแล้วก็ยกสามแล้วก็ข่มสาม นี่แบบนี้นะคะแล้วก็ เป็นยกสามข่มสามคือยกยกสามแล้วก็เว้นไว้สามอะค่ะนะ ประมาณนั้นอ่ะอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราขึ้นดอกแล้วอันนี้คือดอกแรกของเราเราจะยกตรงกลางเพื่อให้เป็นดอกใช่ไหมแล้วเราก็จะเว้นสามแล้วก็ยกสามเหมือนเดิม แล้วก็อย่างนี้เว้นสามยกสามเหมือนเดิม คือดอกนี้โอเคแล้วถ้าเรายกทีเดียวก็ได้คือยกทีเดียวเป็นเล่มก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่ยกเราก็ ก็ได้เหมือนกันอย่างนี้ ยกยากนิดนึง อ้าวอันนี้อันนี้ได้ดอกที่เท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะอันนี้เราจะเป็นกลับและกลับคือจะเป็นจะเป็นนี้อันนี้ยอดแล้วอ่ะนี่เจ็ดแปดละเจ็ดแปดแล้วนะเราใกล้เสร็จแล้ว เจ็ดแปดแล้ว ชิป เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกตอกไม่ดีเนี่ยเราเลือกตอกไม่ดีถ้าเกิดว่านั่นอ่ะมาเปลี่ยนสีแล้วนะอันนี้เป็นสีนี้แหละ ชิปเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตอกอ่ะมันมันจะบางมากแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกอย่างเงี้ยโอเคอันนี้ยังยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่านั่นมันมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เวลาเรานั่นอ่ะตัดเราก็จะเลือกหน่อยนึง มา ไป เราจะเริ่มนี่แล้ว อ่า ปึ๊บ อ่า นี่ เราก็มันจะยกเท่าๆเดิมไม่ไม่มีไม่มีไอ้นี่แหละเราก็จะไม่ไม่ไม่ต้องมีไอ้ไอ้ไอ้นี่แหละ อย่างนี้ นี้เลยตัดแบบแบบนี้เลยนะพอตัดเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะ จ้างคนเย็บขอบ เย็บขอบอย่างนี้ปุ๊บพอเย็บขอบมันก็จะได้เป็นกลมๆอย่างนี้ คือจากที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมนี้จะเป็นกลมๆอย่างนี้ แล้วพอนั้นปุ๊บเขาก็จะไปใส่ด้ามใส่ด้ามตอกปุ๊บปุ๊บให้แบบสวยงามหน่อย แต่จริงๆแล้วเขาจะจะนั่นไปจัดไป เนี่ยจัดไปนั่นไปอย่างเงี้ยอ่าเราก็มาจัดให้มันดูดีว่าให้มัน ให้มันสวยนิดนึง อ่าเนี่ย มันมันมันเลื่อนได้มันเล่นได้อ่า เนี่ยเราต้องจัดจัดทรงจัดทรง แต่ถ้าถ้าแบบว่า คนที่แบบนั่นเขาเขาไม่ต้องไอ้นี่กับเราอ่ะเขาจะแบบไปเป๊ะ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 สวยเลย อันนี้เราต้องแซมบางทีเราต้องแซมหน่อยเพราะมันนี่ มันจะเล็กไปอ่า อย่างเงี้ย อืม ต้องเก็บทรงให้เราก็จัดจัดดูว่าให้มันให้มันดูดีมันถ้าเกิดมันห่างไปมันก็จะไม่สวย มันก็จะไม่สวย แต่เวลาเขาไปตัดไปอะไรอ่ะบางทีมัน บางทีมันก็หลุดได้มันก็มันก็หลุดได้เหมือนกันเพราะว่ามันมันเป็นแบบว่าพอตัดแล้วมันก็จะจะหลุดใช่ไหมล่ะมันก็จะเป็นอ่ามันเขาก็ต้องรีบเย็บเลยถ้าไม่รีบเย็บมันก็จะกระจุยกระจายเหมือนกัน เนี่ย อ่าอันนี้อันนี้คือเราก็จะเป็นเสร็จของเราแล้วเราก็จะมาลองทาบแบบอ่ะถ้าขาดเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็เสริมแล้วเราก็คือจะได้ลายนี้ ลายเหมือนกันเห็นไหม ลายเหมือนกันแต่ขอบเราก็คือจะต่อไปอีกนิดนึงนิดนึงก็คือเสร็จเป็นอันเสร็จว่าหนึ่งอันของเรา นะคะ